เจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์นำคณะพระภิกษุสงฆ์สามเณรเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาที่วัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการพระมหาสมิทธ์โชติโกเจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์นำคณะพระภิกษุสงฆ์สามเณรจำนวนยี่สิบเอ็ดรูปเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาทรงพระประชวรตามที่สำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคมได้ออกประกาศเรื่องให้คณะสงฆ์ทุกวัดเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาโดยหนังสือดังกล่าวระบุว่าตามที่สำนักพระราชวังออกแถลงการลงวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองห้าหกห้า เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาทรงพระประชวรตามความทราบแล้วนั้นสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานกรรมการมหาเถรสมาคมทรงมีพระบัญชาโปรดให้สำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคมแจ้งวัดทุกวัดทั่วราชอาณาจักรและวัดไทยในต่างประเทศให้คณะสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาเป็นพิเศษต่อจากการสวดมนต์ทำวัดเช้าและทำวัดเย็นเพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเป็นประจำทุกวันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในวันนี้ทางวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ก็ได้ จัด เจริญพุทธมนต์เจริญจิตภาวนาเพื่อถวายเป็น พระกุศลแก่สมเด็จพระเจ้า ลูกยาเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ซึ่งพระองค์ได้ ประทับรักษาพระองค์ด้วยอาการประชวรที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัย ซึ่งตอนนี้พร้อมด้วยคณะสงฆ์ ก็ได้พร้อมใจกันตั้งแต่ภาคบ่ายก็ได้ทำการเจริญจิตภาวนาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จนกระทั่งในช่วงเย็นคือในเวลา สิบหกนาฬิกา ก็นิมนต์พระสงฆ์องค์สามเณรมาได้ทำวัดสวดมนต์แปลเสร็จแล้วก็ได้ทำการเจริญพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าพัชรยาภา ก็ด้วยอำนาจบารมีแห่งพระสิไตรกุศลผลบุญทั้งหลายที่มวลอาตมาพร้อมด้วยคณะญาติโยมบาสกิกาได้ร่วมกันบำเพ็ญในครั้งนี้จงมารวมเป็นพระปัจจัย เป็น กุศลผลบุญหนุนให้พระองค์ได้ทรงหายจากการพระประชวรได้เป็นมิ่งขวัญ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน